สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีระกา ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ ผมเชื่อว่าคนปีระกาทุกคนต่างก็ลุ้นอยู่ว่าดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับภาพรวมของคนปีระกานั้นในเดือนนี้มีทั้งความสำเร็จแล้วมีเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังให้ดีด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนปีระกาคนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้น การงานของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นครับ การงานถือว่าดีมีความเจริญก้าวหน้า มีการเจริญเติบโตเกี่ยวกับการงานมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณ จะต้อง พยายามที่จะ ดูแลเอาใจใส่ ทั้งผู้บังคับบัญชา ทั้งเพื่อนร่วมงานของคุณสักหน่อยหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าการงานของคุณโดดเด่น แล้ว อาจจะสร้างปัญหา ทำให้คนรอบข้างบางคนเกิดอาการอิจฉาริษยาได้ แต่ถ้าคุณมีน้ำใจไมตรีกับคนรอบข้าง ดูแลช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุน คนรอบข้างของคุณด้วย ก็จะยิ่งทำให้เขารู้สึกดีกับคุณมากยิ่งขึ้น สำหรับคนปีระกานะครับในเดือนนี้คุณจะต้องพยายามที่จะพัฒนา ทั้งความรู้ความสามารถของตัวคุณเองเพิ่มเติมนะครับ ในเดือนนี้ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนเป็นอันขาด โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่านะครับหรือ คนที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นเพศชาย จะอย่างไรเสียค่อยๆพูดค่อยๆจาใช้เหตุใช้ผลให้มากอะไรที่ยอมได้แล้วไม่เกิดปัญหายอมได้ก็ยอมไปบ้าง ก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปสำหรับคนที่ทำธุรกิจ การค้าในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเช่นเดียวกัน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจ มีคู่ค้าใหม่ๆเข้ามา ธุรกิจของคุณมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นครับ แต่ก็ต้องอาศัยทักษะอาศัยประสบการณ์อาศัยความขยันความรู้และความรอบคอบที่มากกว่าปกติด้วยนะครับ ในเดือนนี้คุณต้องพยายามสร้างเครือข่ายสร้าง connection ใหม่ๆเอาไว้ด้วย แล้วถ้าใจดีนะครับปล่อยโปรโมชั่นใหม่ๆออกไปบ้าง มันก็จะยิ่งช่วยกระตุ้นยอดขายของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจ สำหรับธุรกิจที่ถือว่าดีในช่วงนี้ผมยกตัวอย่างเช่นธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพธุรกิจความงาม คนที่เป็น organize เองก็ถือว่ามาได้ดีแล้วนะครับ ต่อไปเป็นนักเรียนนักศึกษา สำหรับนักเรียนนักศึกษานั้นในเดือนนี้คุณ ถือว่าดีนะครับดวงชะตาดีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนะครับแต่ในขณะเดียวกันตัวคุณเองนั้นก็ต้องพยายามที่จะพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ พยายามที่จะให้โอกาสกับตัวเองและคนรอบข้างให้มากขึ้นสร้างมิตรไมตรีจิตอันดีกับคนรอบข้างครับแล้วมันจะช่วยคุณประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น ต่อไปนะครับ สำหรับ คนที่ตกงานที่ต้องการหางานประจำทำในเดือนนี้คุณมีโอกาสได้งานประจำทำนะครับแต่ก็ต้องพยายามที่จะเข้าไปพึ่งพาดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย เพราะผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละครับที่จะเป็นคนช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้งานทำเพิ่มมากขึ้นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถ ของตัวคุณเองให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ยิ่งคุณพัฒนามากเท่าไหร่โอกาสที่จะเจริญเติบโตมันก็มีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นการเงิน สำหรับการเงินนั้นนะครับ ในช่วงเดือนนี้ถ้าพูดถึงรายรับก่อนนะครับรายรับของคุณนั้นยังคงเข้ามาเป็นปกติอยู่นะครับแต่สำหรับบางคนนั้นเงินอาจจะเข้ามาช้ากว่าปกติ คุณต้องใจเย็นๆนะครับในการใช้การจ่าย ต้องรอบคอบสักหน่อยหนึ่ง อย่าสุรุ่ยสุร่ายในช่วงนี้นะครับ ยิ่งคุณสุรุ่ยสุร่ายมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวการเงินจะมีปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะบางคนนั้นมีรายจ่ายฉุกเฉินรายจ่ายเฉพาะหน้าเข้ามาด้วยนะครับในช่วงนี้ บางคนอาจจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับ หรือจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบุคคลใกล้ชิดนะครับของตัวคุณเองอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ บริหารจัดการการเงินดีๆอย่าสุรุ่ยสุร่ายเป็นอันขาดนะครับใช้จ่ายเฉพาะเท่าที่จำเป็นก่อนและจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ ต่อไปเป็นความรัก เรามาเริ่มต้นที่คนโสดกันเลยนะครับ สำหรับคนโสดนั้นคุณมีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกอกถูกใจ มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆความรู้สึกดีๆกับใครบางคนนะครับ แต่จะอย่างไรเสียนะครับผมแนะนำว่าให้เริ่มจากคบเป็นเพื่อนก่อนจะดีที่สุด อย่ารีบร้อนครับ เพราะถ้าคุณรีบร้อนเกินไประวังไปเจอเข้ากับคนที่ไม่จริงใจคนที่มีคู่มีเจ้าของอยู่ได้ง่ายนะครับ แล้วมันจะทำให้คุณต้องมานั่งช้ำอกช้ำใจเสียอกเสียใจได้นะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ ในเดือนนี้นะครับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นั้น ถือว่าความรักของคุณนะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่คุณก็ต้องหากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ หากิจกรรมดีๆได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะครับพูดคุยดูแลเอาใจกันครับ ส่งเสริมสนับสนุนกันแล้วมันจะดีกับตัวคุณนะครับ ตรงกันข้ามครับในเดือนนี้ถ้าคุณไม่มีเวลาให้คนรักแล้ว ไม่สนอกสนใจคนรักด้วยแทนที่ความรักจะดีมันจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ง่ายนะครับ บางคนนั้นอาจจะมีปากมีเสียงกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ต้องแนะนำ ต้องพูดตรงๆนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นมันดีมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ ต่อไปสำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีคู่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่นะครับ ในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ดีครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยนะครับว่าตัวคุณเองนั้นจะมีเวลาให้กับคนรักให้กับครอบครัวมากน้อยเพียงใด เพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้ความรักความสัมพันธ์อันดีนะครับเกิดขึ้นภายในครอบครัวคุณก็ต้องมีเวลาให้กับคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องพยายามที่จะ หากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันให้มากยิ่งขึ้น พูดจาในสิ่งดีๆครับ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะครับมีปัญหาอะไรค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันปรึกษาหารือกันนะครับคุณจะสามารถผ่านทุกปัญหาอุปสรรคผ่านทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อไปเป็นสุขภาพ สำหรับสุขภาพของคนปีระกานั้นในเดือนนี้ถือว่าดีทีเดียวครับ แต่คุณก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับคุณ พยายามที่จะ ตัดสินใจ โดยใช้เหตุใช้ผลให้มากที่สุดพยายามหาความรู้เพิ่มเติม แล้วอย่าสุรุ่ยสุร่ายเป็นอันขาดนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับ พอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน ชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วย เผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะในทุกคลิปนอกจากทำนายดวงชะตาแล้ว ผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหา และบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้ว จะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ